Lego and Sun EP 24 วิธีทำให้หยุดร้องไห้ มือแก่งยกขึ้นโอบร่างเล็กให้พิงหัวลงกับไหล่กว้างของตน โดยที่คนอ่อนวัยกว่าก็ยอมโอนอ่อนตาม ไม่มีท่าทีขัดขืนอะไร คุณอเล็กครับ วันนี้จะแวะไปหาคุณเจนนี่ไหมครับ เลที่นั่งอยู่เบาะข้างคนขับ หันมาถามมาเฟียหนุ่ม ซึ่งนั่งอยู่เบาะด้านหลัง ขณะที่รถกำลังเคลื่อนตัวไปตามท้องถนนในเมืองมิลาน อเล็กซานเดอร์ปลายตามองร่างเล็กที่ยังคงพิงหัวกับไหล่กว้างของเขาคู่หนึ่ง ก่อนเงยหน้าขึ้น หันไปตอบเล ไม่ ตอนนี้กลับไปที่บ้านก่อน แต่ผมว่าคุณอเล็กควรไปหาคุณเจนนี่ก่อนนะครับ เพราะเธอติดต่อมา2 ครั้งแล้ว ส่วนทางนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ เลพูดทั้งเหลือบตาไปมองร่างเล็กข้างตัวของมาเฟียหนุ่ม เพื่อสื่อความหมายว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนไปส่งอลันที่บ้านเอง ไม่ต้อง ถ้าเธอติดต่อมาก็บอกไปว่าฉันยังไม่ว่าง หรือไม่ นายก็ take care เธอแทนฉันแล้วกัน เข้าใจแล้วครับ เลเอ่ยรับคำมาเฟียหนุ่มก่อนหันกลับไปสนใจ งานในโน้ตบุ๊กบนตักของตัวเองต่อ แต่ก็ยังไม่วาย เหลือบตาขึ้นมองกระจกมองหลัง ที่ฉายให้เห็นภาพของอเล็กซานเดอร์ ซึ่งกำลังลูบหัวของร่างเล็กข้างตัว พยายามปลอบประโลมเด็กหนุ่ม ทั้งส่ายหัวเบาๆ ให้กับเจ้านายของตัวเอง ปากก็บอกว่าไม่ได้สนใจเด็กข้างตัว แต่การกระทำกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เพราะถึงขนาดปฏิเสธนัดสาวสวยอย่างคุณเจนนี่เนี่ย คงชี้ชัดแล้วว่าตอนนี้ใครคือคนที่มาเฟียหนุ่มให้ความสำคัญ อย่าร้อง เสียงทุ้มพร้อมกับสัมผัสแผ่วเบาของมือหนาที่เอื้อมขึ้นมาเกี่ยน้ำตาบนแก้มเนียนทำให้อลันต้องเงยหน้าขึ้นสบตากับมาเฟียหนุ่ม ก่อนกวาดตามองไปรอบๆตัว นี่มันห้องนายนี่ อลันเงยหน้าขึ้น ทั้งยกมือปาดน้ำตาบนแก้มของตัวเองออกแบบลวกๆ พลางคิด นี่เขามัวแต่คิดถึงเรื่องที่พี่เอธานเล่าให้ฟัง จนเดินตามมาเฟียหนุ่มเข้ามานั่งบนเตียงในห้องของอีกฝ่ายอย่างไม่รู้ตัวงั้นหรอ เด็กหนุ่มตั้งท่าจะลุกขึ้น แต่ทว่ากลับถูกมือหนาของคนตัวโตวางทาบทับลงบนไหล่ทั้งสองข้าง เพื่อดันให้เด็กหนุ่มนั่งลงที่เดิม ฉันเคยบอกแล้วไง ว่าไม่อยากเห็นนายร้องไห้ น้ำตามันไม่เหมาะกับนายหรอกนะ เด็กน้อย มือหนาเลื่อนจากใบหน้าเล็กขึ้นไปลูบหัวทุยของเด็กหนุ่มอย่างอ่อนโยน นั่นยิ่งทำให้อลันน้ำตาไหลพรากออกมา เพราะการที่มาเฟียเนี่ยพยายามปลอบเขา มันทำให้อลันคิดถึงคุณแดด ยิ่งรู้ถึงการตายอย่างไม่ยุติธรรมนั่น ยิ่งทำให้ก้อนเนื้อตรงอกข้างซ้ายถูกบีบแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ความรู้สึกของอลันในตอนนี้เหมือนโดนหักหลัง พวกตำรวจทำอย่างนี้ได้ยังไง ทำกับคุณแดดอย่างนี้ได้ยังไงกัน หลอกใช้แล้วกำจัดทิ้งงั้นหรอ น่าขยักแขยงที่สุด ไม่ได้ หยุดร้องไม่ได้ อลันพึมพำทั้งเงยหน้าขึ้นมองมาเฟียที่ยืนอยู่ตรงหน้า ตากลม ผ้ามัวไปด้วยม่านน้ำตา เมื่อมองศพประสานกับในตาคมสีอ่อน ทำยังไงถึงจะหยุดร้องไห้ เสียงทุ้มเอ่ยถาม ทั้งยกมือขึ้น วางทาบทับ ลงตรงแก้มนุ่มทั้งสองข้าง ใช้นิ้วโป้งค่อยๆเกี่ยน้ำตาที่ไหลลงมาออกอย่างเบามือ ไม่รู้ ยิ่งอยากหยุดมันก็ยิ่งไหลลงมา อเล็กซานเดอร์มองใบหน้าเล็กนิ่ง เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ในหัว ก่อนทำในสิ่งที่ทำให้อลันหยุดร้องไห้ในทันที เสียงประท้วงที่ถูกกลืนหายลงคอ พร้อมกับมือเล็กที่ยกขึ้นดันแผ่นอกกว้างของคนตัวโต ซึ่งโน้มหน้าลงมา ฉกจูบริมฝีปากของเขาให้ออกห่าง แต่ทว่ายิ่งดัน คนตัวโตยิ่งซ้อนมือไปใต้คาง ดันใบหน้าเล็กให้เงยขึ้น เพื่อรับจูบอย่างถนัด ปากหนาเริ่มขยับบดคึงเลียวปากบางเบาๆ ก่อนถอนออกไป นายทำ อลันตั้งท่าจะต่อว่าทันทีที่อีกฝ่ายถอนจูบออกไป แต่ไม่ทันจะพูดจบก็โดนปากหนาประกบจูบลงมาอีกครั้ง แถมยังสอดแทรกลิ้นร้อนเข้ามาภายในโพรงปากเล็กของเขา เหมือนกับว่าการถอนจูบออกไปเมื่อครู่ มันเป็นการหลอกล่อให้เขาเปิดรับรสจูบที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ลิ้นหนาตวัดเกี่ยวพันกับลิ้นเล็กไปมา ทั้งดูดดึงปลายลิ้นเล็กอย่างโหยหา ก่อนส่งลิ้นหนาของตัวเองกลับเข้าไปกวาดต้อนความหวานภายในโพรงปากเล็กอย่างหิวกระหาย อารันรู้สึกมึนเบลอ ในหัวขาวโพลนคิดอะไรไม่ออก นอกจากรับรู้เพียงรสจูบของร่างสูงที่กำลังมอมเมาเขา มือเล็กยกขึ้นดันอกแก่งเมื่อคู่ถูกแปรเปลี่ยนเป็นขยำเสื้อสูทราคาแพงของอีกฝ่ายจนยับยุยี่ อลันไม่รู้ว่าถูกมาเฟียหนุ่มตรงหน้าจูบอยู่นานแค่ไหน แต่มันคงนานพอที่จะทำให้เขาขาดอากาศหายใจ และความรู้สึกชาไปทั่วทั้งปากจนต้องส่งเสียงอื้ออึงให้อีกฝ่ายรับรู้ว่าเขากำลังไม่ไหว ปากหนาค่อยๆถอนจูบออกไปอย่างเชื่องช้า แต่ไม่วายขบกัดริมฝีปากล่างของเด็กหนุ่มเบาๆ ก่อนกดจูบทิ้งท้ายที่ปลายคางทีหนึ่ง อย่าคิดถึงคนพวกนั้น คนที่ทำให้นายร้องไห้อีก เข้าใจไหม อลันสบตากับร่างสูงคู่หนึ่ง ก่อนก้มหน้างุดแล้วลุกขึ้นยืน ฉันจะกลับห้อง คราวนี้อลันไม่ได้ถูกร่างสูงห้ามแต่อย่างใด ดังนั้นจึงทำให้เขารีบสาวเท้าเดินออกจากห้องมาเฟียหนุ่มมายังห้องทำงานที่เชื่อมต่อกัน ก่อนเดินมุ่งตรงไปยังประตูห้องทำงานที่จะพาร่างเขาออกไปยังด้านนอก แต่ทว่าจังหวะที่เปิดประตูออกไป ร่างของเขาก็ชนเข้ากับร่างของใครอีกคน ซึ่งไม่แรงมากนัก อลันเงยหน้าขึ้นมองฉับพลันทำให้เขารู้ว่าคนที่เขาเดินชนเป็นผู้หญิงหุ่นนางแบบใบหน้าสวยมากๆ แต่อลันไม่มีเวลาชื่นชมความงามของเธอตอนนี้หรอก เพราะในหัวยังมึนงงไปด้วยรสจูบของมาเฟียหนุ่มที่ยังคงตาตึงตรงริมฝีปากของเขา ขอโทษครับ อลันเอ่ยขอโทษเธอรัวเร็วก่อนรีบเดินออกจากห้องไป ภายในห้องนอนของอลัน นี่คือวิธีทำให้เราหยุดร้องไห้ของหมอนั่นหรอ อลันพูดขึ้นขณะทิ้งตัวลงนั่งบนเตียงของตัวเอง มือเล็กยกขึ้นแตะปากของตัวเอง สัมผัสร้อนยังคงคุกรุ่นอยู่ภายในปากของเขา ถ้าบอกว่านี่คือวิธีที่ทำให้เขาหยุดร้องไห้ อลันต้องบอกเลยว่ามันได้ผลเกินคาดเลยล่ะ เพราะนอกจากน้ำตาที่จะหยุดไหลแล้ว มันยังพาให้หัวใจเต้นแรงจนแทบกระเด็นกระดอนออกมานอกอก แย่ แย่แน่ๆ ถ้าขืนมาเฟียหน้านิ่งนั่นทำแบบนี้กับเขาอีกครั้ง เขาต้องหัวใจวายตายแน่ๆ อีกด้านหนึ่ง เด็กที่ไหนกัน น้องของอเล็กหรอ แต่เอ๊ะ น้องของอเล็กเป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอ เสียงเล็กจากร่างละหงหันมาพูดกับเล ขณะเดินเข้ามาภายในห้องทำงานของมาเฟียหนุ่ม เด็กคนนั้นชื่อหวังซุนครับ เป็นคุณหนูจากตระกูลหวัง เพื่อนของคุณหนูไอริน น้องสาวคุณอเล็ก อ๋อ เพื่อนหนุ่มของน้องสาว แล้วเข้ามาทำอะไรในห้องของอเล็กล่ะ หมอนั่นไม่ชอบให้คนอื่นเข้ามาวุ่นวายในห้องตัวเองไม่ใช่หรอ ร่างละหงเอ่ยขึ้นอย่างสงสัย ทั้งตวัดตามองไปยังเลอย่างต้องการคำอธิบาย เรื่องนี้ผมว่าคุณเจนนี่รอถามคุณอเล็กดีกว่าครับ อะไรกัน แม้แต่นายก็พูดไม่ได้หรอ นายกำลังทำให้ฉันสงสัยนะ ตากลมสวยหลี่มองเลอย่างจับผิดก่อนจะละสายตาหันไปสนใจร่างสูงที่เพิ่งเปิดประตูห้องนอนออกมา เธอมาทำอะไรที่นี่ ใบหน้าสวยกระตุกยิ้มมุมปากก่อนเดินเข้าไปเกาะแขนมาเฟียหนุ่ม โธ่ที่รักนี่คือคำทักทายของคุณเวลามีสาวสวยมาห้องเหรอคะ ไม่น่ารักเลยนะ มือเรียวเล็กยกขึ้นไปเกี่ยคางของมาเฟียหนุ่มอย่างหยอกเย้าอเล็กซานเดอร์ไปตามมองหญิงสาวอยู่คู่หนึ่งก่อนพาเดินไปนั่งลงบนโซฟาตัวยาวกลางห้อง เลิกเล่น แล้วเข้าเรื่องสักทีมาทำอะไรที่นี่ นายเนี่ยนะไม่มีอารมณ์ขันกับเขาบ้างเลยจะทำตัวไร้ความรู้สึกไปถึงเมื่อไหร่ เจนนี่พ่นลมหายใจออกมาอย่างเหนื่อยหน่ายก่อนปล่อยมือออกจากแขนแก่งมาเฟียหนุ่ม มีเรื่องอะไรก็พูดมาอย่ามัวแต่พาม ฉันก็ไม่ได้อยากจะพามเท่าไหร่หรอกนะ ถ้านายไม่เทนัดฉันน่ะ สำคัญขนาดนั้นหรือไง แน่นอนว่ามันสำคัญ เพราะถ้านายไม่ปล่อยให้ฉันรับมือกับเรื่องที่นายไปก่อไว้ ฉันก็คงไม่โผล่มาที่นี่หรอก นึกยังไงถึงได้ไปบุกยิงพวกแก๊งโลแวนจนตายเกลื่อน นายมีความแค้นอะไรส่วนตัวกับพวกนั้นหรอ ไม่มี เสียงทุ้มที่ตอบกลับมาทำเอาเจนนี่ต้องขมวดคิ้วอย่างไม่เข้าใจ